การอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหาร ในวันนี้ 2 นะครับนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของ นวมินทราชินีมุกดาหารสถาบันการศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2 ในวันนี้ครับนะครับแนะนำตามลำดับการนั่งเลยนะครับขออนุญาตนะครับนะอย่างทรงคุณตรงเลยก็คือท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหาร นะครับท่านต่อมาเป็นท่านรองผู้อำนวยการสถา
นายกสภา ท่านติดภารกิจ ท่านไม่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีได้ จึงมอบหมายให้ผมซึ่งเป็นกรรมการสภา รับเป็นประธาน ในพิธี ซ้อมย่อยการเข้ารับพิธีมอบ ปริญญาบัตร ของบัณฑิตทุกๆท่านในวันนี้ นอกจาก ความภาคภูมิใจและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงแล้วที่ผมได้มา ทำพิธีในวันนี้ สิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะกล่าว และให้โอวาทสำหรับบัณฑิต และนักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาในอนาคตต่อไป นั่นก็คือ ท่าน เป็นกำลังของชาติที่แท้จริง นวมินทราชินีมุกดาหาร ซึ่งในขณะนี้มีการเปิดสอนในระดับปริญญาตรี เราอยู่ในฐานะ ไม่ใช่แค่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 5 ที่จบ นะครับ ท่าน มีความภาคภูมิใจ นอกจากที่ท่านจะจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยในโอกาสข้างหน้า วิทยาลัย จะเปิดในระดับสอนปริญญาโท ซึ่ง